แล้วมันคือตัวเนี้ย
คุณตองคุณตอง
ไม่มีตัวหักคอ
คุณตองไม่
お前はもう死んでいる。何？
เอาใครมาวางรถโอ้ยวางรถทำไมล่ะโอ้โห เอาล่ะเอาล่ะท่านชมแต่ว่าก่อนที่ท่านจะเข้าไปรับชมกันเนี่ยก็เดี๋ยวยูขอพูดอะไรก่อนนะคือกันจังเนี่ยเป็นคนที่เป็นสตรีมเมอร์เป็นเพื่อนสตรีมเมอร์กับยูเมื่อสมัยโปรเจกต์โมเกสึนานมาแล้วส่วนคุณต่องเนี่ยก็เป็นเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันอยู่กลุ่มของคนของกันจังเหมือนกันก็ ตอนตอนก็คุณก็คุณต่องเนี่ยเป็นอดีตของคนที่มาช่วยงานในกลุ่มดิสของยูเนาะก็เป็นหัวกลุ่มดิสเหมือนกันก็ช่วยกันแล้วก็จะมีคนอื่นๆอีกอีกเยอะเลยแต่ว่าไม่ได้แบบมารวมตัวกันนะเพราะว่าต่างคนก็ต่างทำงานกันแล้วก็นี่อยู่ทุกคนเนี่ยอยู่ไว้ทำงานกันหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นการจังไม่ว่าจะเป็นคนต่องไม่ว่าจะเป็นคุณสเลเยอร์หรือว่าคนอื่นๆอีกเนี่ยคือเขาต่างคนต่างทำงานแล้วเนาะอยู่ก็ไม่ค่อยได้ไปชวนอะไรมากสักเท่าไหร่โอเคปะเดี๋ยวไปเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าใครที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องของอยู่ได้ใครที่พร้อมแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยไปลุยกันได้เลย <laughs> อ๋อก็คือก็ก็คือสุ่มตีว่าใครจะได้ไปกับใครใช่ไหม
ใช่พี่
อ๋อ
เฮ้ยได้ไปกับสกายว่ะ
ก่อน
ไหนๆขอดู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 หน้าจอหน่อยขอดูหน้าจอหน่อย
เออ เล่นกู
ที่ที่แชร์หน้าจอของที่แบบคุกกี้เปิดอะพี่
อ๋อเห็นละเห็นละ
ตอนนี้มีสองคนละเอ้ย ได้ไปกับสกายว่ะเหลืออีกคน
เออ มันไม่น่าลงไปหรอกผมว่าไม่น่าจะเป็นผม
ขอพี่กันขอพี่กัน ผมขอพี่กัน
ผมว่าจะเป็นโอ้โห
ขอพี่กันเลยคุกกี้เราพี่กัน
มา ว่าเหรอดู
เฮ้ย
เราพี่กันเราพี่กัน
เป็นกูตลอดเลยอ่ะ
นะ
ไม่เคยขี่ตลอดเลย
เฮ้ย
เรียบร้อย enjoy ครับผม
ไปไปไป
อ่ะก็แล้วก็คือคนที่เหลือก็คือต้อง
เนาะ
ต้องไปด้วยกัน
ได้พี่
ใช่ใช่
ใช่
พี่พี่ได้ไปกับพี่อ่องแล้วก็
เหลือแค่
อ๋อ
คุกกี้พี่
เหลือแค่
โอเค คุกกี้นี่คือคนไหนอ่ะคุกกี้คือคนไหนอ่ะ
เออ เอฟเคครับ
คนนี้คน
สกายมา
คนคน
นี้คนนี้
นี่เหรอ
คนนั้นเลยพี่คนเสื้อฟ้าน่ะใช่ใช่ใช่
โอเคเลย ไม่คิดว่าเราจะได้มาเจอกันอีกอีกแล้วนะเนี่ย <laughs>
เอฟเคครับเอฟเค
ใช่ เอาไปไปไปเข้ามาคุกกี้เข้ามาดิ
แล้วแล้วหมอคนตองแล้วหมอเถื่อนอ่ะหมอเถื่อนอยู่ไหน
หมอเถื่อนเอาเล่นเล่นโหมดอินเซนต์ใช่เหรอเล่นโหมดอินเซนต์เฉยๆ
เป็นเป็นเป็น
อ๋อโอเคโอ
ทำเงินฟาร์มเงิน
เป็น
เคโอเค
คุณยูอยู่ใจเย็นเราคุณยูไม่อยู่ก่อนเจอกูแน่
<laughs>
นี่อันนี้เลย
กีเอ้ยตึกโอ้กีเอ้ย
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นมาแล้วเดือดแล้วฝั่งนู้นอ่ะ
มาเล่นก่อน สกายเราเราเราออกออกไปเล่นกันสองคนดีกว่ามาสกาย
อะไรอ่ะผมทำอะไรผิด
ออกไปเล่นกันสองคนดีกว่า
เกิดอะไรขึ้นอ่ะตีนั้นเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ผมพิมพ์อยู่ในดีนะ
ผมว่าผมผมยอมอยู่อยู่ทีมกันสองคนยังเล่นแบบสะดวกกว่าเยอะเลย
ตีน อะไรเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
กี่มันแบบยืนแบบยืน เอ เอฟ เค อ่ะ
ผมพิมพ์ในดีอยู่
มันเป็นแบบนี้ทุกตาเลยคุณยูผมพูดจริงผมเมื่อกี้แบบไม่มีตาไหนที่ไม่ทะเลาะกัน
<laughs>
โอ้
แต่เขาอยากดูกันจังแบบแบบแบบใกล้ชิดไง
เนี่ยเห็นไหม
<laughs>
เนี่ยคุกกี้เนี่ยบอกว่ามันเคลียร์มอนไม่ทันเนี่ยเนี่ย ขี้โม้หรือเปล่า <laughs> ไอ้เนี่ยไอ้พวกกิกกี้ skibidi ตัวเนี้ยคุกกี้บอกว่ามันเคลียร์ไม่ทันมันเคลียร์ไม่ทันตรงไหนคุกกี้โนคุกกี้ขี้โม้ปะเนี่ยเนี่ยหลุดไม่แค่ตัวเดียวเอง
ไม่ เคลียร์ทานเคลียร์ทานไอไอตัวตัว regen ตัวตัวตัว regen ต้นเกมอ่ะมันมันเอาไว้เล่นต้นเกมนะพวกดูดซ่วมต้นเกมอะ
ศูนย์จุดสี่วิ damage เป็นร้อย
ใช่
แนะนำนะกี่
ต้นโดด ดี
ดูเกม
What the fuck ไอ้เหี้ยโทรมาเลยเหรอ
เหมือนผมว่าผมถึงถึงแสนหนึ่งผมไม่ได้ตัว mythic ถึงเจ็ดตัวผมจะเลิกเล่นเกมนี้
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เป็นไร
เฮ้ยเฮียแล้ว
ไม่เป็นไรคือตัวเนี้ย
คุณตองคุณตอง
ไม่มีตัวหักคอ
คุณตองไม่
お前はもう死んでいる。何？
เอาใครมาวางรถโอ้ยวางรถทำไมล่ะโอ้โห คุณตอง
คุกกี้มัน เอ เอฟ เค คุณยู
ไม่เมื่อกี้อยู่จะหักคอวันที่คุณตองวางรถอัดหน้าอยู่อ่ะโอ้
มันแหลกกันโทรศัพท์มันพังเอง
โอ้กำลังจะวางแล้วเมื่อกี้มีตัวรถโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ผมว่าไม่จริงเลย
มัน ไม่คุกกี้คือแบบตอนแรกแรกอะที่จริงมันไหวนะแต่ว่าคุกกี้ไป เอ เอฟ เค อะดูดิพี่พี่แบบพี่อยากจะลงแค่สองคนก็พอแบบนี้แหละเผื่อๆลงคนเดียวด้วยซ้ำอะ
นี่ น้องเขาอาจจะไม่มีตัวนะเห็นไหมน้องเขามีมีตัวแค่นี้เอง
น้องคุกกี้เอ้ยอย่า เอเอฟเคที่หลังห้ามเอ
เอาเอาไว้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 
เอฟ เค
พี่ต๋องว่าพวกผมไม่เคยปล่อยพวกพวกผมไม่เคยปล่อยมันหลุด
คือถ้าเกิดว่าเราปล่อยแบบเนี้ยเราต้องมั่นใจแน่ๆเลยแล้วว่าท้ายเกมเราเราแบบไม่ปล่อยหลุดแน่ๆเราต้องมั่นใจอ่ะ
อันนี้มั่นใจแล้วว่าไม่โดดอะแต่ถ้าเล่นกับน้องสกายอะ มันจะเป็นอีกคนละ feel เลยอะคุณยูแต่เนี่ยเราเล่นกับน้องคุกกี้อะมันเลยเป็น
อ๋อ เออใช่อ๋อคนละคนเมื่อวานนี้น้องสกาย
feel แบบเนี้ย
ที่มี secret ซี secret ไหมที่จำได้เหรอ
ใช
ที่ช่วยเมื่อ่วานอ๋อ
อย่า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 เพิ่ง skip นะ skip พัดเหมียวต้นสคริปต์ อย่าเพิ่ง skip นะอย่าเพิ่ง skip อย่าเพิ่ง
น้องคุกกี้บอกน้องคุกกี้โดนเกลียนโดนเกลียน
skip นะเว้ย
รอบสองเราก็ชนะนะคือไม่ต้องไม่ต้องสืบนะก็คือมีคนก็คือคุณต๋องอะแกมี Titan Cinema ก็หรือ Titan ที วี Man ร่างอัปเกรดแกมีอยู่แล้วก็เลยเล่นง่ายหน่อย ก็อีกคนนึงก็ทำหน้าที่วางรถเลเซอร์ส่วนของยูก็จะวาง Titan Camera ก็เป็นประมาณนี้เนาะ ส่วนด่านนี้ก็เที่ยวหมอมาคือไม่ได้ใช้ตอนแรกก็คิดว่าจะมาเล่นโหมด Nightmare นะแต่ก็ไม่ได้เล่นเล่นโหมด Nightmare <laughs> ยอดเลยเอาล่ะท่านผู้ชมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องของยูด้วยนะก็ภายในคลิปนี้เราแวะมาเล่นกับกันจังแล้วก็คุณต๋องแล้วก็น้องๆของของกันจังด้วย <laughs> ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามผลงานของยูต่อไปเรื่อยๆนะเนาะ <laughs> เดี๋ยวแวะมาเล่นกับพวกกันจังต่อแน่นอนไม่ต้องห่วงแต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่คลิปนี้ <laughs> เราเดี๋ยวเราพอแค่นี้กันก่อนดีกว่า แล้วเจอกันทุกคน see you again เดี๋ยวขอเล่นต่ออีกนิดนึง